สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันนะคะเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2565 ค่ะ วันนี้มาในคำว่า น้ำกลิ้งบนใบบอนค่ะ <laughs> นี่ไม่ใช่ใบบอนนะคะ นี่คือใบบัวค่ะ เห็นน้ำค้างอยู่บนใบบัวสวยดีนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ รายงานสถานการณ์ในวันนี้นะคะ วันนี้จุ้มเหม่งนะคะ จุ้มเหม่งได้รับความรักอย่างเต็มที่จากน้องๆเด็กๆนะคะ น้องทับทิมและก็น้องใจดีค่ะ วันนี้จุ้มเหม่งไม่ง้อ แม่แล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> มีน้องๆให้อาหารแต่เช้าเลยค่ะ ไม่ง้อเลยค่ะ วันนี้ไม่สนใจด้วยค่ะ <laughs> กินอาหารอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ ได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ น้องๆได้อยู่บ้านค่ะ ได้มอบความรักให้กับจุ๊มเหม่งอย่างเต็มที่ค่ะ <laughs> ชมความน่ารักของจุ๊มเหม่งและก็น้องๆนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศใกล้ๆที่ทำงานของม่านะคะ ซอยด้านหลัง โลตัสนะคะ ก็จะอยู่กันเงียบๆสงบอย่างนี้ค่ะ ไม่ค่อยจะพลุกพล่านเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะ จ๊อกแจ๊กจอแจเท่าไหร่นะคะ อยู่กันแบบ เงียบๆสงบนะคะ <laughs> ซอยด้านหลังทางไปโลตัสนะคะ โทรโข่งนะคะ ยังมีความสำคัญต่อชุมชนในละแวกนี้นะคะ เวลาผู้นำชุมชนนะคะ มีอะไรก็จะประกาศทางโทรโข่งนะคะ หรือว่าลำโพงนี้นะคะ เรียกแบบ เก่าๆนะคะ เรียกโทรโข่งค่ะ เรียกแบบโบราณโบราณเรียกโทรโข่ง หน้าบ้านของคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ใกล้ๆที่ทำงานนะคะเนาะ มีต้นชวนชมนะคะ ชวนชมน่าจะขาดปุ๋ยอะไรสักอย่างนะ หรือว่าเป็นที่ฤดูกาลนะคะเนาะ อาจจะทำให้ใบร่วงหมดนะคะ เหลือแต่ดอกค่ะ แต่ปีนี้ดอกไม่เยอะเหมือนทุกปีค่ะ ทุกปีดอกสะพรั่งเลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ จากการพาเที่ยวชมซอยด้านหลังโลตัสนะคะ นครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ